สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับ เรามาดูว่า ใครขับรถ แมคโครแทนเล็กสจ๊วตนี่ เล็กสจ๊วตอยู่นู่นน่ะ เฮ้ย แล้วใครขับอ่ะ เล็ก ใครขับนี่ มือใหม่บ่ มือใหม่มือใหม่โอ้ <laughs> โอ้ แกล้งเจ้าของที่โอ้ตายแล้ว โดนแกล้งครับโดนแกล้ง มาดูครับมาดู ใครขับกันแน่นี่ ขับนิ่มนวลเหลือเกิน อุ้ย ขับซะนิ่มเลย ใครนี่ ตายแล้ว ตอนแรกนึกว่าเล็กสจ๊วตตักครับทำไมเล็กสจ๊วตตักคล่องขนาดนี้ ทั้งเร็วด้วย อู้ เรามารอดูหน้ากันครับใครครับ ใครนี่ อยากรู้นะ ทุกคนคงสงสัยเหมือนผมเลย เรามารอดูกันว่าใครครับ ตอนนี้ก็ตักใส่เจ้าอินดี้ไปก่อนครับก่อนที่จะเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของคนขับรถครับ ตอนแรกผมเห็นเล็กสจ๊วตอยู่บน โต๊ะกินข้าวเอ้า ใครเนาะ ขับรถเพราะเท่าแก่ตินก็ไม่ได้ออกมาที่นี่ครับเรามาดูกันว่าเป็นใคร นะฮะ อู้ ใส่ผมเต็มที่เลยพี่น้อง เอาที่สบายใจเลยลูกพี่ ฮะ ปุ๊บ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  โอ้ ดูหน้าหน่อยครับดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยเอ้าโอ้ยสวัสดีครับ
พี่อาร์มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนึกว่าใครครับ พี่มิมล้อเหล็กเรานี่เอง
จวด
โอ้โคตรจวดเลย
โอ้
เร็ว
เราดีจริงๆเร็วเร็วเร็ว
เร็วไหมพี่ จี๊ดจ๊าดเลยใช่ไหม
เอาไม่อยู่เลยไหม
เห็นป่ะโอ้นี่ฮะได้ฟังจากปากอาจารย์มิมของแท้เลย จวดจวดไปแล้วครับ เต็มแล้วครับผม โอ้นึกว่าใครขับพี่น้อง ที่ไหนได้ เสียมิมครับผมหรือพี่มิมล้อเหล็ก Channel นะฮะ โอ้แน่นอนแน่นอน นี่ฮะระดับปรมาจารย์ครับอาจารย์มิมอาจารย์มิม พี่มิมบอก จวดจ้าดมาก เร็วครับ เร็วฟ้าผ่าเลยโอ้ มากันไวแท้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเราไปดูที่เทครับตอนนี้เหลาน้อยก็ ดันอยู่ที่เทนะ เหลาน้อยขับรถไถดัน เรา จะไปจุดที่เหลาน้อยอยู่ เทที่สายหนึ่งนะครับตอนนี้เทอยู่ ก่อนถึงบ้านของสขครับหรือสาวแขกนะ โอ้เสียบอย มาทางเลี่ยงเมืองครับนุ่นเข้าอุโมงค์มาแล้ว <laughs> เสียบอยวิ่งเข้าอุโมงค์มาแล้วครับ มาแล้วอู้มากันไวมากเลย นี่ขับรถดำหรือขับจรวดวะเนี่ย ตอนนี้เส้นทางก็เริ่ม เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแล้วเริ่มทุลักทุเลแล้ว โดนย่ำอยู่2 วัน เส้นทางเริ่มเปลี่ยนแล้ว ต้องปีนร่องแล้วครับ เพื่อบดดินลงมาใหม่ ตอนนี้สวนยางก็ เริ่มจะปิดหน้ายางแล้วนะบางเจ้าก็ปิดหน้ายางไปแล้ว บรรยากาศแบบร่มรื่นครับผม วิ่งร่มรื่นมากวิ่งอยู่ในสวนยาง นี่ฮะบรรยากาศ ที่คุ้นเคยนะ ถ้าวิ่งบ้านกรวดต้องเป็นอย่างนี้ครับ ผ่านสวนยางนะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งผลิตยางพาราแหล่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของภาคอีสานนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ที่อำเภอบ้านกรวดนี่ บ้านกรวดกาบเชิงนี่เป็นแหล่งผลิตยางพาราแหล่งใหญ่ของภาคอีสานอีกที่หนึ่งเลยแหละ ชาวบ้านก็ พอมีการมีงานทำก็เพราะสวนยางพาราเนาะ คนในพื้นที่เขาก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนกัน นี่ฮะตอนนี้เราก็ออกสู่ถนน บ้านสายโท2เหนือครับ ต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดนึง ไป เดี๋ยวไปดูที่เท โอ้ ลืมเปิดกล้องครับเทดินซะแล้วเมื่อกี้นี้ โอ้ ต้องขอโทษพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ไม่ได้ให้เห็นเหลาน้อยเลย <laughs> ผมลืมเปิดกล้องครับผมสต็อปไว้พอดีมีรถผ่านมาพอดี โอ้กะว่าจะให้ FC ได้เห็นที่เท ซะหน่อย โอ้ยใส่เกียร์ผิดซะงั้นโอ้ ไป นี่ครับ ตอนนี้สี่แยกนี้ครับเมื่อวานที่น้องนนท์ เฉียวซาเล้งครับ ซาเล้งตัดหน้าครับไม่ใช่เฉียวฮะซาเล้งเขาก็ ไม่เห็นรถใหญ่รถใหญ่ก็ไม่เห็นรถเล็ก <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม